ชาลินีโรกอนสกี้นะคะ เบอร์เจ็ดค่ะ นางสาวอารีรัตน์ศรีพรหมมสี่ทับสี่
ให้ผู้เข้าประกวดนะคะ ยืนเรียงตามหมายเลขเลยนะคะ
ค่ะ หมายเลขแปดและหมายเลขเก้านะคะ นางสาวเกตแก้วสุจันทร์โสภา และนางสาวธีรพรโสภามสี่ทับสิบสองค่ะ หมายเลขสิบค่ะ นางสาวพัทราถามูลแสนมสี่ทับสองและหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ นายวสินทร์โลกภูเขียวมห้าทับสองค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดมปลายของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันสวยอ่ะไอ้ลูกชิ้นอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้ เราจะเป็นการโชว์แสดงความสามารถพิเศษนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ของพี่ๆชั้นมปลาย เราถามท่านผู้ชมก่อนนะคะ ท่านผู้ชมพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทางคณะกรรมการกำลังทำงานอย่างหนักเลยนะคะ อ้าวตกใจเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แหมเก่งๆกันทุกคนเลยนะคะ ค่ะ ขอเชิญผู้เข้าประกวดระดับชั้นมปลายนะคะ เข้าไปพักผ่อนทางด้านในนะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
เคยเอาอัด YouTube ไปได้
แหมสวยไม่แพ้กันสักคนเลยนะคะน้องติ๊กทั้งลีลาก็เด็ดไม่แพ้กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ